กราฟพาราโบลา มันจะมีจุดยอดอยู่ สี่ แบบนะ จุดยอดหรือจุดวกวกเวียน วกวนนั่นเอง วกกลับอะไรเนี่ย มันเรียกเหมือนกัน ทุกคนต้องจำนะว่า สี่ ข้อเนี้ย สี่กราฟเนี้ย จุดยอดมันเป็นยังไงบ้าง เพราะแต่ละกราฟเนี่ย แต่ละสูตรมันก็ไม่เหมือนกัน จุดยอดแต่ละสูตรมันก็ไม่เหมือนกัน ค่าการหาค่า x กับ y มันก็ไม่เหมือนกันนะเธอ เธอต้องจำนะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง ถ้าเกิดเจอสมการเนี้ยรู้ได้เลยว่าจุดยอด x กับ y คือศูนย์นั่นเอง ทุกคนต้องจำนะ แล้วก็ข้อสองก็คือกราฟเป็น y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k กราฟเนี้ย x จะเท่ากับศูนย์แต่ y ให้ดูที่ค่า k y เป็นบวก ก็แปลว่าจุดยอด y ก็คือบวกนั่นเอง ถ้าเกิด y ถ้าเกิด y ค่า k เป็นลบ ก็ y ก็จะเป็นลบนั่นเอง อันเนี้ยจุดยอดมันจะไต่ตามแกน y อะทุกคน เพราะ x อะเท่ากับศูนย์นี่จำไว้นะ รูปแบบที่สามก็คือ y เท่ากับ a วงเล็บเปิด x ลบ h วงเล็บปิดยกกำลังสอง สมการเนี้ยค่า y เท่ากับศูนย์นะทุกคนจำไว้นะค่า y เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นสมการเนี้ยจะไต่ตามแกน x อะจุดยอดมันจะไต่ตามแกน x อะแล้วเท่านั้นยังไม่พอค่า h คือค่า x แล้วใช่ไหมถ้าเกิดค่า h เป็นบวกอะเปลี่ยนค่าเปลี่ยนค่า x เป็นลบ ถ้าเกิดค่า x เป็นคือคือสมการเนี้ย h คือบวก ก็เปลี่ยนบวกเป็นลบ เปลี่ยนลบเป็นบวกด้วย ต้องจำนะเธอ คือ h อะคือค่าจุดยอดของ x นั่นเอง ส่วนสมการที่สี่อะ y เท่ากับ a วงเล็บเปิด x ลบ h วงเล็บปิดยกกำลังสองบวก k เนี่ยสมการเนี้ยจะไม่ไต่แกน x ไม่ไต่แกน y แล้วก็จุดยอดไม่ใช่ศูนย์แต่อันเนี้ยจุดยอดมันจะไม่เกี่ยวกับ x y เลยเธอ สมการเนี้ย h อะ h คือค่า x เปลี่ยน x เป็นบวกเป็นบวกเป็นลบด้วย ส่วนค่า k คือค่า y อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเนยจะอธิบายในในในนั้นอีกทีนะ ทุกคนอย่างงงนะ รูปแบบสามกับสี่อะควรจะผิดกันเยอะ โอเคปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เนยจะสอนการดูกราฟ กราฟสี่ประเภท จุดยอดสี่ประเภท แล้วเนยจะไปสอนการหาค่าอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดเราเราไม่รู้ว่ากราฟแต่ละประเภทคือใคร หาค่าไปมันก็งงอยู่ดี ทุกคนต้องดูกราฟเป็นนะ ถ้าถ้าเกิดดูกราฟไม่เป็นดูสูตรไม่เป็นอะค่าที่หาได้ก็อาจจะหาผิดก็ได้ โอเคปะแบบที่หนึ่งนะคะ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง ถ้าทุกคนเห็นสมการนี้รู้ไว้เลยว่าจุดยอดของ x กับ y คือศูนย์ค่ะ แล้วถ้าเกิดค่า x เป็นบวกเนี่ยกราฟพาราโบลาจะเป็นหงาย ถ้าเกิด a เป็นลบกราฟพาราโบลาจะเป็นคว่ำตัวอย่างกราฟที่เป็นรูปหงายนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าค่า x เนี่ย ค่า x เนี่ยก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ อย่างเช่นเศษหนึ่งส่วนห้าอย่างเงี้ย ก็คือจำนวนเต็มบวก ห้าก็คือจำนวนเต็มบวก x ตัวเดียวข้างหน้ามันคือหนึ่งมันคือจำนวนเต็มบวก ทุกตัวมันจะเป็นหงาย ทีนี้ทุกคนเห็นหงายแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนี้ a ยังบอกค่าว่าอันไหนแคบไม่แคบได้อีกด้วย อย่างเช่น ค่าสมบูรณ์ของหนึ่งส่วนห้าก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนห้า ค่าสมบูรณ์ของห้าก็จะได้เท่ากับห้า ค่าสมบูรณ์ของหนึ่งก็จะได้เท่าหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ถ้าเกิดค่าสมบูรณ์ติดลบก็จะกลายเป็นบวกนั่นเอง ทุกคนเห็นไหมคะในสามรูปเนี้ย ค่าสมบูรณ์น้อยที่สุดจะเป็นกราฟพาราโบลาที่กว้างที่สุด ลองลองจากเศษหนึ่งส่วนห้า x ยกกำลังสองที่กว้างที่สุด ก็จับ x ยกกำลังสองนั่นเอง ลองมา แล้วก็กราฟที่แคบที่สุดก็คือ y เท่ากับ ห้า x ยกกำลังสอง คือค่าสมบูรณ์ยิ่งน้อยอ่ะ มันจะยิ่งกว้าง ประมาณนี้ โอเคนะ ตัวอย่างกราฟรูปคว่ำนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะติดลบใช่ไหมค่า a จะติดลบก็คือลบเศษหนึ่งส่วนห้าลบห้าลบหนึ่งเห็นไหมคะ ทุกตัวมันจะติดลบกราฟมันก็เลยคว่ำและนอกจากนี้ค่า a เนี่ยยังสามารถบอกว่าอันไหนแคบ อันไหนกว้างได้ด้วยได้อีกด้วย ดูที่ค่าสมบูรณ์ค่ะ ค่าสมบูรณ์ของลบเศษหนึ่งส่วนห้าก็คือหนึ่งส่วนห้านั่นเอง ค่าสมบูรณ์ของลบห้าก็คือห้านั่นเอง ค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเอง ทุกคนค่าที่มีน้อยที่สุดมันจะกว้างที่สุดก็คือลบเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมลบเศษหนึ่งส่วนห้า x ยกกำลังสองมีค่าสมบูรณ์เศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนห้าหรือ ศูนย์จุดห้า ซึ่งน้อยกว่า น้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่าค่าสมบูรณ์หนึ่งกับห้าทุกคนเห็นปะโอเค สูตรที่สองก็คือ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k อันนี้จุดยอดจะไม่ใช่ศูนย์กับศูนย์เหมือนรูปแบบหนึ่งแล้วนะ จุดยอดของมันก็คือ x เท่ากับศูนย์ส่วนค่า y ดูที่ค่า k ค่า k คือค่าจุดยอดของแกน y นั่นเอง โอเคปะหรือบางบางบางหนังสือนะบางตำราเขาก็เรียกจุดยอดว่าจุดจุดวกกลับ ใช่ไหมเออ ก็โปรดให้รู้ไว้ k คือค่าจุดยอด y นั่นเองยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง x มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นกราฟก็เลยหงาย บวกหนึ่งคือค่า y แปลว่าจุดยอด y คือหนึ่งนั่นเอง ส่วนค่า x ก็คือศูนย์เวลาเขียนคือค่า x ค่า x อยู่หน้า ค่า y อยู่หลัง อันนี้เขียนเหมือนกันใช่ไหมโอเคใช่ปะ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบหนึ่งค่า x เท่ากับหนึ่งกราฟเลยหงาย ส่วนลบหนึ่งคือค่าของจุดยอด y y เท่ากับลบหนึ่ง x ก็คือศูนย์โอเคปะส่วนกราฟต่อไป y เท่ากับลบ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งลบ ลบ x แปลว่ามันเป็นจำนวนเต็มเต็มลบใช่ไหม เขาก็เลยเป็นรูปคว่ำโอเคปะแล้วก็บวกหนึ่งก็คือค่าจุดยอดของ y ใช่ปะคือ y เท่ากับหนึ่ง x ก็คือศูนย์จำไว้ใน x อยู่หน้า y อยู่ศูนย์นะ อย่าเขียนผิดนะ ตัวที่อย่างต่อไป y เท่ากับลบ x ยกกำลังสองลบหนึ่งเห็นลบปะลบ x มันก็คือจำนวนเต็มลบกราฟก็เลยคว่ำส่วนลบหนึ่งก็คือจุดยอดของ y ใช่ไหมจุดยอดของ y ก็คือลบหนึ่งส่วน x ก็คือศูนย์เวลาเขียนเอา x ไว้หน้านะ โอเคปะ มาถึงรูปแบบที่สามนะคะ รูปแบบที่สามเนี่ยคนจะงงเยอะมากเรื่องเครื่องหมายและผิดเยอะมาก รูปแบบที่สามก็คือ a วงเล็บเปิด x ลบ h วงเล็บปิดยกกำลังสอง หรือพวก x ลบหนึ่งวงเล็บเปิดปิดยกกำลังสองเนี่ย คือถ้าเกิดค่า x อ่ะ x เนี่ยก็บอกแล้วว่าค่า a ค่า a ถ้าเกิด x แล้วหน้าหน้า x อ่ะมันคือค่า a ใช่ไหมคะ ถ้าเกิด a เป็นบวกกราฟก็จะหงาย ถ้าเกิด a เป็นลบกราฟก็จะคว่ำ เออ โอเค ส่วน h เนี่ยต้องจำดีๆนะ h ไม่ไม่ใช่ค่า y แล้วนะ ไม่ใช่ค่า y เหมือนรูปแบบสองนะ h ในรูปแบบสามน่ะคือ h ค่าจุดยอดของแกน x นั่นเอง จุดยอดของ x นั่นเอง คือจุดยอดของกราฟอ่ะ อันนี้คือค่า x ต้องจำไว้ และเท่านั้นยังไม่พอ มันคือจุดยอดของ x แล้วใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยน x จากจากบวกเป็นลบ จากลบก็กลายเป็นบวกด้วย อันนี้คนจะผิดกันเยอะ เนยจะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือกราฟนี้มันจะมันจะมีสามกราฟเลย คือกราฟที่หนึ่งคือวงเล็บเปิด x ลบหนึ่งวงเล็บปิดยกกำลังสอง เห็นไหมคะ x ก็คือหนึ่ง x หน้า x มันคือ a a เท่ากับหนึ่ง หนึ่งอ่ะเป็นบวกกราฟมันก็เลยหงาย ส่วนลบหนึ่งเนี่ยมันคือค่าจุดยอด x แต่จุดยอด x ไม่ใช่ลบหนึ่งนะคะ จุดยอด x เขาต้องแปลงจากลบหนึ่งเป็นบวกก็กลายเป็นหนึ่ง เท่ากับว่า x คือหนึ่ง สมการนี้ y เท่ากับศูนย์อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไม่ต้องบอกหรอก โอเค อันนี้ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับศูนย์ สมการที่สอง x วงเล็บเปิด x ลบสองวงเล็บปิดยกกำลังสอง อันนี้ก็เหมือนกัน x ไม่ใช่ลบสองแต่ x คือสอง สมการที่สามวงเล็บเปิด x ลบสามวงเล็บปิดยกกำลังสอง x ก็ไม่ใช่ลบสามแต่ x คือสาม คือจำนวนตรงข้ามกับลบนั่นเอง โอเคนะคะ อย่าผิดนะคะ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบเดียวที่ต้องเปลี่ยนจากค่า x เป็นบวกเป็นลบ ถ้าเกิด x เป็นลบก็เปลี่ยนเป็นบวก อันนี้ต้องจำไว้ แล้วก็มาอีกกราฟตัวอย่าง ตัวอย่างอีกสองข้อนะทุกคน y เท่ากับลบ วงเล็บเปิด x บวกสามวงเล็บปิดยกกำลังสอง ทุกคนเห็นลบปะ a เป็นลบกราฟมันเลยคว่ำ ส่วน x x ไม่ใช่สามนะ x คือลบสาม เปลี่ยนลบเป็นบวกด้วย สมการต่อไป y เท่ากับลบสองวงเล็บเปิด x บวกสามยกกำลังสอง x ติด a ติดลบใช่ไหม มันคือลบสองใช่ไหมกราฟเลยคว่ำ ส่วนส่วนสามเนี่ยก็ไม่ใช่ค่า x นะทุกคน มันคือค่าสามเป็นลบสาม เท่ากับว่า x ลบสาม y เท่ากับศูนย์นั่นเอง จบ รูปแบบที่สี่นะคะ y เท่ากับ a วงเล็บปิด x ลบ h วงเล็บปิดยกกำลังสองบวก k h เนี่ยทุกคนต้องจำดีๆนะคะ ถ้าเกิดค่า h เป็นลบเปลี่ยนลบเป็นบวก ถ้าเกิดค่า h หรือค่า x เป็นบวก เป็นบวกเป็นลบ เป็นลบเป็นบวกด้วย ส่วนค่า k เนี่ยก็คือก็คือค่า y y เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเนยจะยกตัวอย่างอย่างเช่น f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดเท่ากับวงเล็บเปิด x ลบสามวงเล็บปิดยกกำลังสองลบสามอย่างเงี้ย ทุกคนเห็น x ไหม x มันไม่ใช่ลบสามนะคะ x คือเปลี่ยนจากลบเป็นบวก x กลายเป็นสามส่วน y y คือลบสามตัวหลังใช่ไหมคะ y ก็ติดอย่างนั้นแหละเป็นลบสามเพราะฉะนั้นจุดยอดของข้อนี้ก็คือ x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสามนั่นเอง ไปดูกราฟต่อไปนะคะ f วงเล็บเปิด x วงเล็บปิดเท่ากับลบวงเล็บเปิด x บวกสองวงเล็บปิดยกกำลังสองบวกสาม x x คืออะไร อันนี้กราฟกราฟกราฟคว่ำเพราะว่ามันติดลบนะคะ โอเคปะส่วนกราฟนู้นมันมัน a มันเป็น a มันเป็นบวกมันเลยหงายนะคะ กราฟเนี้ยมันติดลบ a ติดลบ ดูค่าดูค่า x ก่อน x คือไม่ใช่สองนะทุกคน x คือลบสองเปลี่ยนบวกเป็นลบ ส่วนค่า y ดูข้างหลังไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ตัว y คือสามเพราะฉะนั้นจุดยอดข้อนี้คือลบสองกับสามนั่นเอง